สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้กะพ้อกันอีกคือเก่าหั่นล่ะ มื้อนี้พ้อกันยามเช้าๆเนาะ มื้อนี้ลงมาดูดหนอง ดูดหนองลงมาแต่ 4 โมงพู้นแหละ แต่บังเอิญว่ามีปัญหาส่อหน่อยนึง ส่อก็คือว่านกกระจาบไปเฮ็ดฮังใส่พี่น้อง ดูดน้ำบ่ขึ้น น้ำไหลค่อยๆ ลงมาดูดแต่ 4 โมงเช้าเนาะ ตอนนี้เฮากะดูดได้โดนเติบแล้ว น้ำหากะลงประมาณเท่าใดแหละ เบิ่งในง่อนหินนี่แหละพี่น้อง เบิ่งในง่อนหินเอา ประมาณ 10 เซน จักสิแห้งทันเพลหรือบ่เนาะ เดี๋ยวเฮากะรอลุ้นนำกัน ส่วนว่าปลานี่กะยังคาดคะเนบ่ได้ว่าจักสิมีจักโต เพราะว่าเฮากะตึกเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้ว ซ้ำปลาแห้งพี่น้อง รอเก็บหอยก่อน หอยจูบกะมีหลายอยู่ ลูกมันกะเอาพี่น้อง เอามาปล่อยอยู่อันน่ะ ปล่อยอยู่เฮือน อ๋อ หน่วยคือใหญ่แท้ โอ้ย หมากหอยเน่า คือว่าหอยใหญ่พี่น้อง นี่เก็บมาโดนเติบแล้ว ได้เต็มข้องเรียบร้อยเนาะหมากหอย เดี๋ยวสิเอาเมือถอกก่อน จั่งสิเอาอุปกรณ์มาไว้ใส่ปลาเนาะ เดี๋ยวเฮาเมือ น้ำกะยังประมาณนี้แหละ ยังหลายเติบอยู่ เอาหอยมาไว้ มาหากินข้าวเช้าก่อนพี่น้อง จั่งสิลงมาใหม่ ตอนนี้กำลัง <laughs> เร่งสปีดจักรพี่น้องเอ้ย ย่านแห้ง แห้งบ่ทันเนาะ เร่งลง เร่งขึ้น แม่นเร่งลงพี่น้อง เร่งขึ้น น้ำกะบกได้หลายเติบแล้วนี่ ตอนน้ำในหม่องตอนน่ะกะเห็นดินแล้ว ตอนนี้กะบก กะอาจสิบ่ดนหรือจั่งใดแหละ ตอนนี้ลุงกำลังมาเนาะ กำลังเอาจักรอีกหนึ่งหน่วยมาดูดซ่อย นี่พ่อคอมดูดแต่เช้าพู้นแหละนี่ แต่ 4 โมงเนาะ กะมีปัญหาส่อเล็กน้อย ก็คือนกกระจาบไปเฮ็ดฮังใส่จักรเนาะ มันดูดบ่ขึ้น มันอั้นหมากปิ่นมัน น้ำบ่ออก ดูดหนองจนสิเต็ม หนองนี่เฮาดูดแห้งแล้วเด้พี่น้องนี่ เฮาดูดใส่ใหม่นี่ ดูดให้หนองเทิงลงมาเนาะ เฮากะได้น้ำมาหลายเติบ ตอนนี้เฮาก็ติดตั้งจักไปแล้วสองหน่วย บาดนี้คือสิแห้งไวอยู่บาดนี้ ใส่หน่วยเดียวแต่เสาแง่นๆ ได้บกหลายเติบได้เสานี่ก็ได้ บาดนี้เฮาก็ติดเอามาเพิ่มอีกหนึ่งหน่วยเนาะ บาดนี้อาจสิบ่ฮอดเพลหรือจั่งใดก็ถ้ารอลุ้นนำกันพี่น้อง อันนี้ก็บ่อนที่เฮาโต่งเนาะ ก็มีปลาคาบของมาลงมาถืกนำ นี่ก็บักหอยอันน่ะ เป็นหยัง หอยคันบ่ จั่งใด หอยหยังแหละ หอยคนนะ คนแหลมๆ นี่นะ แล้วก็มีกุ้งเนาะออกมานำ หลายชั่วโมงผ่านไปพี่น้อง ตอนนี้น้ำก็เริ่มบกลงแล้ว บกลงหลายแล้วตอนนี้ ยังแต่เบิ่งในบ่อนกลางนี่ละ น้ำก็ได้ ทางนี้ก็ถือว่าลงมาฮอดนี่แล้วนี่ ปลาบ่อนเนาะ มันอยากขึ้นหาบ่อนลี้ บรรยากาศวันนี้ยังไคแต่ว่าบ่แดดปานใดพี่น้อง มันมีก้อนเมฆบังตะเว็นเนาะ ครึ้ม ลมพัดเย็นช่วยๆ บรรยากาศดีหลาย ก็ย้ายจักมาบ่อนใหม่พี่น้อง เพราะว่าบ่อนนั้นน่ะน้ำมันอยากเบิดแล้วเนาะ นี่เฮาย้ายจักมาบ่อนขุมเลิกๆ นี้ นี่ ย้ายมาแล้ว ตอนนี้น้ำก็ใกล้สิแห้งแล้วเนาะ นี่ ปลาเต้นมาแล้ว เฮาก็เริ่มเห็นโตปลาแล้วนี่ ตอนนี้ก็ประมาณ <laughs> 12 สิเข้าบ่าย 1 โมงแล้วมั้งพี่น้องเอ้ย นี่ปลาค่อใหญ่ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขี้ตมอัดตาเพิ่นสิ ขี้ตมอัดตาเพิ่น เพิ่นโดดหนีแล้วนี่นะพี่น้องเอ้ย มันให้จับมือเดียวได้อยู่บ่ โอ้ บ่ได้ บ่ได้ ไปแล้ว พุ้น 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 โอ้โห น้ำแตกกระจาย ได้ซ้ำ เดี๋ยวไปย้ายจักอีกก่อนพี่น้อง น้ำทางนั้นเบิดแล้ว ย้ายจักทางนั้นก่อน บาดนี้ย้ายมาบาดนี้คือสิเรียบร้อย น้ำก็ได้ จบบริบูรณ์แล้วแหละรอบนี้ นี่น้ำก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง เห็นแล้วโตปลาใหญ่นี่ นี่ปลาค่อใหญ่ โอ้ ลอยลูลายลูลายไปแล้วพุ้น อ๋อ โอ้ยแม่มันพี่น้องนี่ โอ้ยแม่มัน ค่อใหญ่ โอ้โห โอ้ น้ำเริ่มแห้งแล้ว น้ำเริ่มแห้งแล้ว โอ้ ทางนู้น ปลาเพิ่นตัวใหญ่นะพุ้น โอ้ ทางพุ้นก็ลอยลายลายอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็ เที่ยงพี่น้องเอ้ย บ่าย 1 นี่แหละ ปลามันออกมาในท่อนี่ อันน่ะ หัวกะโหลกอันน่ะ หัวกะโหลกโปมมันอันน่ะ มันหลุพี่น้อง ปลาอั้นหลาย นี่จักปั่นขึ้นมาก้องแล้ว ปลาขาวดอกขึ้นมาก็ได้ ปลาค่อใหญ่ขึ้นมาบ่ได้เนาะนี่ กองๆ อยู่ เก็บ เฮาก็อาจสิถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนเก็บนี่แหละ ตอนงม ตอนจับในหนองน่ะ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง บ่มีมือกล้องส่วนตัวพี่น้อง หนองก็ถือว่าแห้งเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน ส่วนว่าปลานั่นก็จับขึ้นกันหลายโตแล้ว ขึ้นไปเฮือนนำ ตอนนี้ก็มันกายเที่ยงมาแล้ว มันอยากข้าวพี่น้อง บ่มีแฮงเก็บนี่ หัวกะโหลกอันน่ะ ปลาน่ะ แม่นหัวกะโหลกโปมนะพี่น้อง เอิ้นว่าหัวโปม หัวดูดน้ำนะ หัวตัวที่มันจุ่มน้ำเนี่ยมันอั้นนี่ ปลาอั้น อั้นไว้ เดี๋ยวมาเบิ่งในกระถางก่อน ปุ๊บ ใช่เลย มีเสียงปลาขึ้นทางใด ค่อใหญ่ยังเลย เด็กพี่น้อง ค่อใหญ่ได้หลายโตเติบเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโตนี่แหละ โตใหญ่ๆ ครับ มันเฮาใส่น้ำ พี่น้องอาจจะบ่เห็น โตบักใหญ่บักใหญ่เลย ทางพี้ ปลาดุกก็ยังบ่ทันได้ต้องเนาะ เพราะว่า ค่อใหญ่มาบ่อนนี้ก็ยังบ่ทันเห็นจ้ะพี่น้อง เห็นหมุ่นขี้ตมแถวนี้แหละ ให้น้ำยังไหลไปก่อน ให้น้ำไหลไปก่อน น้ำไหลลงมาพี้นะ ลงมาหม่องโปมพี้ เดี๋ยวเฮาจั่งอันน่ะ ปรับปรุงใหม่เนาะ อั้นพี่น้องเอ้ย โอ้ ยังแต่จะลุกบ่อนเดียวแหละ โอ้ นี่พี่น้อง มาตัวหนึ่ง โอ้ ไปอีกแล้ว โอ้ เอาขึ้นมานี่ก็หลาย โอ้ย อีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ใหญ่ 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 ใหญ่แฮง ใหญ่แฮงตัวนี้ โอ้ โอ้ โคตรใหญ่เลย อันนี้เฮาก็เก็บปลา เฮาดูดปลาแต่เช้าพี่น้อง เก็บปลาแล้วก็จนตะเว็นก็ตก เพียงปลายไม้ ค่ำแล้วเรียบร้อยเนาะ ยังแต่ตอนที่ว่าสิจอบเอาตอนกลางคืน ส่วนว่าปลาเฮาก็พู้น เอาไปขึ้นรถซาเล้งขึ้นคันพายพู้น ได้หลายพี่น้อง ปลาก็ได้ ปลาค่อปลาดุก หากบ่ได้มีโอกาสถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามือกล้องกับคนงมผู้เดียวกัน บัดอุปกรณ์ในมื้อแลงจั่งสิลงมาเก็บเอา อุปกรณ์เนาะ ตอนนี้กำลังปั่นปลา โอ้ ปั๊ม
มันจับเนี่ย
พากันปั๊มปลาค่อใหญ่
แม่อาเตะปั๊มปลาค่อใหญ่
ว้า
ตาย
บ่ได้ปวดแฮงบ่หะ
ว้าย ยุบยุบยุบอยู่นี่น่
ะ น่ะ น่ะ บ่ให้เตาะบ่แฮง แม่เฒ่าดึง
นำ เตาะ มึงเสียหน้าได้
แม่เฒ่าบายซอย เก่งจำปาหั่นแหละ ค่อมจนเหยียดแกแด
อันนี้สามคนปั่นพี่น้อง อันนี้ก็ตอนค่ำแล้วเด้อ ได้ลาพี่ลาน้องลงเพียงส่ำนี้เนาะ พ้อกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สบายดี